คืนนี้ครูแอนมาส่งเด็กๆเข้านอนด้วยนิทานที่แสนจะอบอุ่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นิทานคืนนี้มีชื่อเรื่องว่าคุณปู่ของผม คนที่แต่งเรื่องและวาดภาพชื่อว่าคุณ Marta Altés คุณปู่ของผมเริ่มแก่แล้ว บางเวลาปู่ก็ดูเหงาเหงา เด็กๆรู้จักไหมนะ ว่าเหงาเหงาเนี่ยเป็นยังไง แต่แล้วผมก็โผล่มาเวลาที่ปู่อยู่กับผม ปู่จะยิ้ม เวลาที่ผมอยู่กับปู่ ผมบินได้ เด็กๆเคยไหม บินได้แบบเนี้ย มันน่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆเลยเนาะ หลายๆครั้ง ปู่ทำตัวเป็นคนแก่ๆ แต่หลายครั้งก็ทำตัวเหมือนเด็กบางครั้งปู่เหมือนจะจำผมไม่ได้ แต่พอผมกอดปู่ ปู่ก็จะรู้ว่าเป็นผม บางวันผมเป็นตาให้กับปู่ บางวันปู่ก็เป็นตาให้กับผมเราไปผจญภัยทั่วโลกกันเสมอ เด็กๆเคยเล่นผจญภัยไหม มันสนุกมากๆเลยนะ แต่ก็มีบ้างที่ปู่หลงทางนะ คุณปู่ของผมเริ่มแก่แล้วแต่ว่าปู่ก็เป็นของปู่แบบนี้แหละ และเพราะอย่างนี้ผมก็เลยรักปู่ แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ และเด็กๆล่ะคะ อย่าลืมนะ หาเวลากอดคุณปู่ กอดคุณตา แล้วก็บอกรักคุณปู่ บอกรักคุณตาด้วยนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ Good night ค่ะ